ครั้งหนึ่งเคยมีอาวุธทรงอานุภาพรู้จักกันในนามดาบจอมราชัน เป็นเวลาหลายปีที่สงครามระหว่างอาณาจักรเหล่าหมาและแมวได้ดำเนินต่อไป แต่ทันใดนั้นเอง ดาบนั้นก็ได้แตกออกเป็นเสี่ยงๆและโลกก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Cat Quest 2 นั่นเองหลังจากที่เราเล่นภาค 1 จบกันไปแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลามาเล่น Cat Quest 2 กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเคครับ ภาคนี้ขอบอกก่อนนะครับว่าการเล่นเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปจากที่เมื่อก่อนเนี่ยเป็นการเล่นแบบเดี่ยวเนาะ อันนี้จะสามารถเล่นแบบ co-op ได้เลยก็คือสามารถเล่นได้สูงสุดถึง 2 คนนั่นเอง โอ้สุดยอดเลย โดยที่ 1 คนจะได้รับบทตัวละครเป็นน้องแมว ส่วนอีกคนจะเป็นน้องหมานะครับ ซึ่งเล่นคนเดียวได้ด้วยนะครับ แต่ว่าการเล่นคนเดียวเนี่ยก็คือจะเป็นการแบบว่าสลับตัวละครกันไปไปมาๆระหว่างการเล่นได้เนาะ แล้วเขาบอกว่าภาคนี้ภาค 2 เนี่ยภาพสวยมาก ผมลองเล่นมาแล้ว โอเคมาเริ่มเกมกันใหม่เลย อันนี้ก็คือผมลองไป test เล่นมาแล้ว2 save ซึ่งเอาจริงๆนะ เกมเนี้ยผมอ่ะอัดไปประมาณ 2 ครั้งแน่ๆนี่ครั้งแรกในครั้งที่ 2 ซึ่งตัวอัดเป็นอะไรไม่รู้ <laughs> ทำให้ผมเนี่ยต้องมาอัดใหม่แบบซ้ำ1ซ้ำ2ซ้ำ3เนี่ย โอ้โห ไม่ไหว มาผมขอว่าวันนี้ตัวอัดผมมันจะไม่เจ๊งกระบงอีกรอบหนึ่ง มาเราจะเริ่มไปหมดปกตินะครับ ลุยกันเลย เมื่อนานมาแล้วได้เคยมีเจ้าแห่งปีศาจสองราชันได้ร่วมมือกันต่อกรแต่ก็ต้องพ่ายแพ้ไป กระนั้นก็ได้มีคำทำนายถึงการกลับมาของพวกเขา ในสภาพโป๊ ที่เพียงพวกเขาเท่านั้นที่จะเป็นดังแสงสว่างส่องท่ามกลางความมืดมนมาแล้วก็ตัวเอกสองคนของเรา อะเดะฮะ ราชาของข้าท่านกลับมาแล้วคำพยากรณ์นั่นเป็นจริงจริงๆด้วย ใช่แล้ว นี่ข้าเอง เคอรี่ส่งฟรีทั่วประเทศไทยไม่ใช่ ที่ปรึกษาที่ซื่อสัตย์ของท่านนั่นเอง โลกนี้กำลังเป็นพิษ ท่านได้โปรดตามข้ามาด้วยเถิด ตามไปตามไป ข้าจะไปรอท่านอีกด้านหนึ่ง โอเคแปลว่าให้เราเข้าถ้ำเดียวกันสินะ ถ้ำแห่งความกล้าหาญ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  พอมาเริ่มคลิปแรกก็ต้องทำการอัปเปิดกล่อง เศษผ้าของแมว โอเคกดแท็บเพื่ออาวุธสวมใส่นะครับ ซึ่งนี่การสวมใส่จะเป็นการสวมใส่แบ่งออกเป็นสองคนเลยก็คือน้องแมวกับน้องหมา ซึ่งต้องทำทึ่ง อันนี้ใส่น้องแมวซึ่งถ้าจะเปลี่ยนไปให้ใส่น้องหมาเนี่ยคือกดตัว X นะครับ โอเคไปกันต่อ อ๋อแล้วก็เหมือนกันก็คือถ้าหากว่าเราจะเปลี่ยนไปเล่นน้องหมาคือกดตัว X นี่เป็นไง สามารถเล่นได้2ตัวนี่ผีขนุนไม่ได้เจอกันนานนะอี อ้าวค้างค้างค้างโอเคโอเคมาละ อัปปัดกัง เศษผ้าของน้องหมา โอเคตอนนี้เราก็ไม่ได้โป๊อีกต่อไปแล้ว เรียบร้อยแต่ก็ยังไม่ใส่กางเกงเหมือนเดิม <laughs> เพื่อกลิ้งหนีการโจมตีของศัตรูโปรดกด spacebar โอเค นี่ผีขนุน นี่ตรงนี้เป็นจุดรับพลังเวทนะครับด้วยอำนาจแห่งปฐมกษัตริย์พลังที่หลับไหลในตัวท่านเอ๋ยจงตื่นขึ้น ได้เรียนรู้เวทเพลิงเหมียวเหมียวและอุ้งเท้าแช่แข็ง โอเคกด R เพื่อใช้พลังเวท นี่ โอเคภาคนี้รู้สึกปุ่มการใช้พลังเวทจะเปลี่ยนนะครับจากที่เมื่อก่อนจะเป็นการกด 1 2 3 4 แล้วก็คลิกขวาจะไม่มีนั่นแล้วจะไม่มีไอตัว list เวทให้ดูด้วย โอ้นั่นมัน อ้าว <laughs> อันนี้เป็นการแสดงตัวอย่างนะครับว่าไอตัวเมื่อกี้ต้องล่อมันมาให้โดนหนาม นี่เป็นไงตีไม่เข้าเลย นี่ตัวนี้ผมนี่ดู <laughs> ผมขอแนะนำผมขอนำเสนอตัวนี้มาก <laughs> ดูทุกคน เดี๋ยวให้ดูอีกรอบ นั่นตูดใช่ไหม <laughs> อู้ ตอนแรกอะผมไปเจอไอ้ตัวนั้นนะผมก็ไม่คิดอะไรมากอะแต่พอมาหันหลังเอาแล้วแหละเฮ้ยนั่นตูดใช่ไหม <laughs> นี่ฟันผีขนุนอุ้ยโดน มาไปกันต่อ นี่รอบนี้มีกล่องที่ใส่เงินด้วยบางครั้งก็จะเจอ EXP แทนนะครับ ดันเจียนสำเร็จไปต่อ อันนี้ save stone ก็คือเป็นที่ save ใหม่ เป็นลมและทุกภาคการ save ก็คือการนอนหน้าการนอนตรงนั้นไปเลย ความจริงท่านไม่ควรจะเป็นเช่นนี้เลยแต่ว่าราชาปีศาจได้ชิงบัลลังก์ของท่านไป ไลโอเนอร์ผู้สังหาร และวูฟเฟน ดิลาบราทอ นี่โกรธโกรธโกรธ นั่นจะเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงมีเพียงท่านเท่านั้นที่ช่วยพวกเราได้ราชาของข้า โอเคทำการวาร์ปเนาะโอ้โห ห้องโถงยังสวยเลย สัญญาราชัน คิงมาร์เกอร์ยังยอมให้เดินทางด้วยความไวแสงข้ามอาณาจักรได้ มาตามเคอรี่ไปเลย อู้ เอาจริงนะภาคนี้ผมชอบการลงสีตัวพวกพุ่มหญ้ามากเลยมันดูสมจริงมากขึ้นเลย ตอนนี้เราอยู่ในเฟลินการ์ดไลโอเนอร์คือผู้ปกครองที่นี่ ไลโอเนอร์นี่ใช่ราชาของภาคแรกปะผมไม่มั่นใจอะ ช่างตีดาบที่ชื่อว่าคิดแคทสัญญาว่าจะช่วยเราเมียวไปพบที่นั่นกัน นี่ผมจำได้ผมจำมาสเตอร์คิดได้ <laughs> โอ้ยินดีต้อนรับกลับบ้านฝ่าบาท ภารกิจสำเร็จได้รับ 100 XP และเงินอีก 50 บาท โอเค save เป็นลม มาก่อนไปผมขอตีผีขนุนแถวนี้ให้หมดก่อน <laughs> นี่ ผมจะไปสักประมาณเวล3นะครับ รู้สึกภารกิจนั้นเป็นภารกิจของประมาณเวล3จริงๆจริงๆไปทำเลยก็ได้นะ แต่ว่าผมอยากเก็บเวลก่อนอะ นี่ นี่เป็นแค่ผีขนุนแท้ๆ โอเคครับเนี่ยมีอีกอย่างนึงที่ผมอยากจะบอกคือนี่ทุกคนเห็นไหมเนี่ย monster ตัวเนี้ย มันจะมีเลข4ขึ้นอยู่ตรงหัวนะครับ ก็คือเป็น monster ที่สำหรับ monster สำหรับเลเวล4ในการโจมตีนะครับ ซึ่ง ไม่ใช่ว่าถ้าเลเวลน้อยกว่าจะโจมตีไม่ได้นะครับ ตีได้แต่ว่าจะค่อนข้างตีลำบาก เหมือนกับบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยเลเวล4นะ ตีง่ายประมาณอย่างนั้นนะครับ โอเคไปกันต่อ นี่เคอรี่ ฝ่าบาทมีอะไรเกิดขึ้นกับคิด ช่างตีดาบคิดเลเวล3รับภารกิจ มาดูข้อความนี้สิ มันอยู่ตรงประตูของคิด ไม่อยู่ เดี๋ยวกลับมาไม่นานหรอก นี่มันตั้ง2 วันแล้วข้ากังวลว่าเธอตกอยู่ในอันตรายหรือเปล่านะ จุดจุดจุด เจ้าฟุตฟิตได้กลิ่นของเธอ ดีมากเจ้าหมา เฮ้ยข้าหมายถึง เยี่ยมมากฝ่าบาท เรายังไม่ตั้งชื่อให้กับน้องหมาน้องแมวเลย โอเค ผมได้คิดชื่อที่ สมบูรณ์แบบมาเรียบร้อยแล้ว โดยที่เราจะทำการเรียกน้องแมวว่าน้องคิ <laughs> ส่วนน้องหมาทำการเรียกว่าน้องโม่ยนะครับ ก็เป็นคู่หูคิโม่ยนั่นเอง ช่วยข้าด้วย ได้ยินไหมพี่โม่ยดีแล้วล่ะน้องคิ พวกเราไปช่วยท่านคิดแคทกัน อ้าวซีไซ หยุดก่อนเจ้าตัวแปลกปลอม เอ๊ะนี่เจ้านี่ที่เคอรี่เล่าให้ข้าฟังนี่นะ ขออภัยในความหยาบคายของข้าด้วยฝ่าบาท แต่ว่าแมวแก่อย่างข้าก็ใกล้จะดับสูญแล้ว
แต่ตัวนางยังดูสาวอยู่เลยนะ
ข้าเกียจค้านเกินกว่าจะไปเก็บแร่ที่นั่น จะช่วยข้าได้ไหม ได้โปรด
แน่นอน มาลุยกันเลยพี่มุ้ย นี่ อู้
ตัวหนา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 
นี่แน่
เรียบร้อย เปิดกล่องได้เงิน
คุณรับแร่
โอ้นี่มีอีกจุดหนึ่ง ตรงนั้นยังมีอีกมากเลยฝ่าบาท โอเคเดี๋ยวเราไปทำการ
<laughs> นี่ <laughs> อู้นั่น มันใช่เป็นตูดที่เงางามเหลือเกิน <laughs> อู้ อู้
อ้าว
ไม่โดนไม่โดนมันไม่โดนไม่โดนไม่โดนน้ำ
อี <laughs> ผมชอบคนที่ดีไซน์ตัวเมื่อกี้ <laughs> เสื้อกั๊กของแมวนักผจญภัยโอเค ใส่ให้น้องแมว มา
ลุยกันต่อ
นี่ อี โอ้ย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  เอ้ยเอาโดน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 โจมตีมาเปิดกล่อง
เกาะอัศวิน
โอเคใส่ให้น้องหมา โอเคเก็บแร่ให้มาสเตอร์คิดกันคุณรับแร่มากขึ้นอีก โอเคเอาแร่นี้ไปให้มาสเตอร์คิดกัน คุณได้ให้แร่แก่คิด น่าประทับใจจริงๆเจอกันที่ร้านของข้านะจุปุจุปุ
อู้น่ารัก ไม่ได้นะน้องคีน้องคีมีพี่โม่อยู่แล้วเนี่ยน้องจะไปหลีแมวอื่นไม่ได้หรอกนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวภาษีนั่นเท่าไหร่นะขออีกดอกสิ ข้าเสียใจด้วยคุณนายแม้รู้ตัวที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายจะต้องจัดการกับการกลั่นแกล้งแบบนี้แหละ ก็ได้เอาไปเลย
ทำไมผมรู้สึกว่าผมให้เสียงมาสเตอร์คิดดูแก่ไปปะ <laughs> คิดแคท
งั้นคิดจะเป็นช่างตีดาบส่วนตัวของพวกเรานะสิ ดีใจ ใช่แล้วข้าต้องการอัปเกรดชุดเกราะอะไรล่ะก็มาหาข้าได้เลย โอเคมาทำการอัปเกรดชุดเกราะกันเฮ้พวกนายต้องการอัปเกรดเกราะของพวกนายหรือเปล่า โอเค
อัปเกรด
เสื้อกั๊กแมวเลเวล2และ เกราะอัศวินเลเวล2โอเคครับเดี๋ยวผมจะขอพอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีเหตุผลว่าทำไมต้องพอแค่นี้ก่อนโอเคเดี๋ยวไปเรื่อยๆก่อน เอ๊ะเมื่อกี้
ข่าวดีสุดยอดเหล่านักเวทก็จะช่วยเราสู้กับไลออนเนอร์เช่นกัน รีบไปที่สำนักงานใหญ่อาเคนกันเถอะ
ภารกิจสำเร็จได้รับ 400 XP และเงินจำนวน 100 บาทตีผีขนุน นี่ครับเห็นไหมว่าตัว monster ตัวเนี้ยเมื่อก่อนมันจะมีเลข4ขึ้นบนหัวนะครับตอนนี้ไม่มีแล้วก็คือตอนนี้เราเวล4แล้วเราจะสามารถตีมันง่ายขึ้นนี่ไง ซึ่งภาค2เนี่ยระบบเกมมันทำมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับทั้งกราฟิกที่สวยขึ้นแล้วก็มีระบบ option ที่มากขึ้นด้วย
หวังว่าเหล่านักเวทจะสอนเวทอันทรงพลังให้เราบ้างนะ
อ๋อแล้วนี่มีอีกอย่างหนึ่งครับที่ผมอยากนำเสนอคือนักเวทในภาคนี้น่ารัก น่ารักมากเลยอ่ะดูหน้าดิ
ข้าบอกแล้วใช่ไหมมันคือที่จะดีเช่นเวลาที่ไม่มีวันสิ้นสุด เหมียว
เอาดิ
หมา เรากำลังถูกโจมตี ใจเย็นนั่นคือที่ข้าเล่าให้ฟังไง อ๋อหนวดแมวเข้ามาข้างในเร็วฝ่าบาท
น่ารักอ่ะหน้าดูหน้าตามันดิมันดูแบบมีแก้ม ดูหน้าหยิกมากเลยอ่ะ <laughs> สำนักงานใหญ่อาเคน
เจ้าต้องการอัปเกรดเวทมนต์ของเจ้าเหรอ
ใช่ <laughs> นี่ครับเพราะว่านี่ <laughs> เวทแต่ละอันอัปเกรดแพงมาก150ซึ่งถ้าเมื่อกี้ผมมาเอาไปอัพไอตัวเกราะหมดเนี่ยผมจะไม่มีทางอัพเวทเลย โอเคเดี๋ยวขออัพเวทนี้ให้กับ พี่โม่ยนะครับเพราะว่าเวทน้ำแข็งเนี่ยมันค่อนข้างมีประโยชน์ในการลดความเร็วศัตรู โอเค <laughs> อัพได้แค่อันเดียว <laughs> ไปต่อ
แฮกแฮกแฮก ทหารของเลออนน่ากำลังมา ได้โปรดปกป้องเราด้วยฝ่าบาท นี่ละรับนี่ไปมันจะช่วยได้
ไม้เท้าอัศนีบาทเพิ่มพลังโจมตีธาตุสายฟ้า อาวุธนักเวทจะสามารถยิงจากระยะไกลได้ นี่ครับนี่แค่อีกหนึ่ง mechanic ของเกมนี้ในภาคนี้ก็คือนี่กระทาเวทสามารถโจมตีระยะไกลได้นี่ เป็นไง <laughs> แต่ข้อเสียของมันก็คือคนที่ใช้เวทเนี่ยจะพลังชีวิตจะลดลง 50% นะครับดูจาก ซ้ายบนนะครับว่า ตัวของน้องแมวเนี่ยพลังชีวิตเหลือน้อยลงมากเลย ก็ทำให้ตัวบางลงเนาะและอาการโจมตีระยะไกล
โดยบัญชาการของราชาไลออนเนอร์จอมเวททั้งหมดจะต้องถูกลงโทษและถูกสาปให้เป็นแตงกวา
ทำไมต้องเป็นแตงกวาด้วยวะ
เจ้าทั้งสองหลบไปซะ ไม่หลบ มีปัญหา
ได้ งั้นพวกข้าก็ไม่มีทางเลือก ปล่อยมิสเตอร์ร็อกฮาร์ดออกมา
โอ้
แต่ว่าน่ามิสเตอร์ร็อกฮาร์ดแพ้เวทมนต์มากๆเลยไม่ใช่หรือขอรับ ชูจะไปบอกให้พวกมันรู้สิ
แพ้เวทมนต์อย่างนั้นเหรอดีเลยนี่
มิสเตอร์ร็อกฮาร์ดไม่
มา สองคนมาต่อกันเลย นี่อุ้ยอุ้ยเกือบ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  โอเคเราจะทำการต่อเขาอยู่ต่อเขาจากไกลๆโดยที่ให้พี่โม่เป็นคนรับหน้าไปแทนโอเค วิ่ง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 หนี แล้วก็ใช้เวทไป อ้าวเดี๋ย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 วทำไมผมไปตีตัวนอกเส้นนะ <laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอนี่ นี่ เป็นยังไง มาน้องคินี่ให้พี่ตีอยู่คนเดียวส่วนน้องเนี่ย ไปหลบพิธีไกลๆแล้วก็ปาเวทเนี่ยช่างมีประโยชน์ซะจริงเลยนะเนี่ยโอ้ก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอก
โอ้ ขอบคุณมากฝ่าบาท เมียวเคเราพร้อมบวกกับไลออนเนอร์แล้วไปยังเมืองหลวงกัน
ภารกิจสำเร็จ
โอเคครับก่อนจะบวกกับไลออนเนอร์เดี๋ยวผมจะขอไปเข้าถ้ำสักถ้ำหนึ่งดูก่อนเอาถ้ำไหนดี ถ้ำเลเวลแรกๆนี่ นี่แน่ นี่ละกันถ้ำภาวนาเลเวล6
มามิสเตอร์ร็อกฮาร์ด
นี่เป็นไง
อัปเปิดกัน เกราะอัศวิน level up แล้ว
แล้วรู้สึกว่าของจากภาคนี้มันจะยังไงดีอ่ะ มันจะเหมือนแบบว่ามันจะไม่เหมือนเดิมนะครับ จากที่ผมเล่นมา2 save เนี่ยก็คือของในหีบเนี่ยคือไม่เหมือนเดิมทุกรอบเลย เอ้ย นี่แน่ แม่
นี่
เรียบร้อย
แล้วคือตัวละครพี่โม่ยเนี่ยก็คือเหมือนเป็นอมตะนะครับ ใครตียังไงก็ไม่เข้าหมวกจอมเวทขาว
เคใส่เลย
เหมือนหมวกกะลาสีเลย <laughs> เทไปต่อไปต่อไปต่อ นี่ อุ้ย3ตัว นี่เล็งมิสเตอร์ร็อกฮาร์ดก่อน พลังไฟเพลิงเหมียวเหมียว เอ้ย
เรียบร้อย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบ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 
เออ นี่เป็นที่รับพลังเวทใหม่
ราชันโลหิตได้ปลุกพลังที่อยู่ภายในตัวของพวกเจ้า คุณได้เรียนรู้เวทป้องกันแห่งชาวขนฟู ค่ามานาสูงขึ้นแล้ว นี่ครับมาใส่เวทใหม่กัน
แน่นอนว่าให้เราอยู่แล้วเพราะเราเป็นนักเวทเนาะ กด F เพื่อนี่ได้รับเกราะป้องกัน
อุ้ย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 
โอเคโอเคไปออกจากดันเจียนกัน โอเคเดี๋ยวผมหาที่นอนก่อนดีกว่า นอนที่ห้องนอนที่บ้านมาสเตอร์คิดไม่ได้เสียดายมา เป็นลม โอเคเดี๋ยวเราไปอัปเกรดเกาะกันก่อน อ้าวเข้าไม่ได้อ๋อติดมอน นี่ มาอัปเกรด เป็นเลเวล3จะได้ตีเวทแรงขึ้นอัปเกรดเกาะให้เสื้อให้น้องแมว แล้วก็ให้น้องหมาด้วย โอเคน่าจะพอแล้ว มา
ลุย พุ่งตรงไปยังปราสาทของไลโอเนอร์และก็แวะตีหินหนึ่งตัว
อู้ตีเวทอย่างแรงเลย
เคอรี่เรามาแล้ว
ฝ่าบาทท่านพร้อมจะทวงคืนบัลลังก์ของท่านแล้วหรือยัง พร้อมแล้ว
ผู้สังหารเลเวล7รับภารกิจ โอ้เตรียมตัวพร้อมหรือยัง
ใช่ขอรับลอร์ดเลโอเนอร์กิ๊ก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  เจ้าพวกนั้นไม่มีวันรู้ว่าพวกเรากำลังมากิ๊ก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 
จุดจุดจุด
เจ้านั่นไงเลโอเนอร์เร็วเข้าเราต้องตามเข้าไป
ตามไปตามไปตามไป แยกไปสองทาง
ท่านจำได้ไหมว่าไลโอเนอร์ไปทางไหน
จับได้สิ แต่ข้าไม่ไป <laughs> ข้าจะไปทางนี้ <laughs> มิสเตอร์ร็อกฮาร์ด นั่นเจ้าตัวตลก
อ้าวไม่มีอะไรเลย <laughs> อันนี้ก็คือไม่รู้ตามมาทำไม คุยไปก็ไม่ได้เรื่องเลย โอเค มาตามไปทางที่ถูกต้องกัน
นี่มันอะไรกัน หมายความว่ายังไง เฮ้อเจ้าหน้าขนติดกับข้าสเต็มเปล่าเลยมุวะฮ่าฮ่าฮ่า
ให้เราจัดการมันเองท่านไลออนเนอร์กิ๊ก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 
อุ้ยตัวตลก2ตัว โอเคครับอันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดแต่ผมขอเปลี่ยนอ่ะ โอเครู้สึกว่าสู้พวกนี้สู้ด้วยอาวุธดาบจะง่ายกว่า อุ้ย นี่ เป็นไงจะพวกตัวตลก2ตัว
อี
ตายหนึ่งตายสอง นี่ข้าจัดการทุกอย่างเองเลยหรือยังไง มาแล้วบอสมาแล้วซึ่งบอสตัวนี้เราโจมตีมันไม่เข้า <laughs> ใช่ครับเราโจมตีมันไม่เข้าเลย เวทก็ไม่เข้าไม่มี status ใดๆทั้งสิ้น ไม่มันไม่ตายเลย ก็คือเนื้อเรื่องมันจะปล่อยเป็นอย่างนี้แหละ
เออ
ตอนแรกข้ากังวลตอนที่เห็นหน้าพวกเจ้า แต่พวกเจ้าทั้งสองช่างน่าสมเพชยิ่งนัก มีความสุขกับชีวิตที่เหลืออยู่บนเกาะนี้ไปตลอดกาลเถอะนะมุวะฮ่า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  หมอนั่นวาร์ปหายไปแล้ว หนทางกลับไปยังเกาะ
นี่ภาคนี้ไอตัวหีบทองคำมันจะไม่อยู่ตาม dungeon นั้นนะครับมันจะอยู่เนี่ยแหละ โอเคเดี๋ยวเราไปรับตัวนี้ก่อน ตัวนี้รู้สึกจะเป็นเวทฮิวนะครับถ้าผมจำไม่ผิด
อุ้งเท้าแห่งการรักษาค่ามานาสูงขึ้นเช่นกัน
โอเค แน่นอนเอาเวทมาให้เรา <laughs> เราจะคุบเวททุกอย่างเอาไว้กับตัว มา โอเค กลับไปยังเกาะหลักกัน
ตาประทับแห่งราชัน
วาร์ป นี่ตรงนี้จำได้ผมจำได้ว่าตรงนี้มีเอาของนี่ไง
อัปเปิดกังกระทาฮิว โอเคใส่เลย
มันจะทำให้เราใช้เวทฮิวได้แรงขึ้นนะครับก็คือจะฮิวมากขึ้นถ้าใช้คาถานี้ มาอีกที่หนึ่ง
อัปเปิดกัง ขวานอัศวินแน่นอนว่าใส่ให้กับพี่มุ้ยนั่นเอง
กด X แล้วก็เปลี่ยนสลับอาวุธเรียบร้อย มารู้สึกข้างหน้าจะมีบอสอยู่ตัวหนึ่ง
นั่นไงตัวมันเริ่มเลย <laughs> อ่ะมาลุย
ราชันโลหิต ท่านกำลังหาหนทางเพื่อทวงคืนบัลลังก์ พิสูจน์ว่าท่านคู่ควร และเราจะให้ศาสตราวุธที่ดีที่สุดแก่ท่าน โหเข้ามาเลย
ตัวนี้มันจะมีเกราะนะครับต้องตีเกราะให้แตกก่อนถึงจะตีมันเข้าได้ไงเกราะแตกแล้ว นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย แล้วไอ้คาถานี้มันจะตีทีนึงทีละ2ลูกนะดูดิมันจะออกมา2ลูก แต่ว่ามันจะเบาลงแต่ลูกหนึ่งมันจะเบาลงแต่ถ้าโดน2ลูกก็ damage พอๆกัน นี่ นี่แน่
อุ้ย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 
อาไซก็ นี่เวทไฟ ตีต่อตีจากระยะไกล <laughs> หน้าที่ของเราคือวิ่งไปให้ไกลที่สุดแล้วปล่อย ให้พี่โม่ยรับหน้า <laughs> ข้อนี้ประโยชน์เลย วิ่งวิ่งวิ่งหนีวิ่งวิ่งเหมือนแมว <laughs> โอเคใส่เกราะเวทไฟแล้วก็วิ่งออก <laughs> โคตรไร้ประโยชน์เลย <laughs> ตีละหนึ่ง ลุย แล้วโอ้โอ้โอ้โดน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 อ่ะฮิวฮิวเอามานาไม่พอ ไอเกมนี้ใช้มานาในการฮิวเยอะมากไม่รู้ทำไม นี่มานาเต็มแล้วอ่ะฮิวการฮิวมันจะเป็นการเหมือนได้เวทบนเท้าอย่างนี้นะครับซึ่งถ้าจะฮิวให้เพื่อนเนี่ยก็คือเพื่อนต้องมาเดินใกล้ๆเรา
ชนะแล้ว แหม น้องคีเนี่ยมีประโยชน์กับพี่จริงๆเลยนะเนี่ยเอ้ยไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
รู้สึกเลยได้รับตาประทับ ที่เป็นส่วนประกอบของการตีดาบจอมราชันมานะครับ โอเคดีใจโอเคออกจากที่นี่กัน
ว้าวนั่นเคอรี่
โอ้หนวดแมวข้ารู้สึกกังวลอะไรบางอย่าง
อะไรหรือ
จุดๆนี่ข้าได้ยินถูกใช่ไหม ท่านไม่ได้แต่จะขีดข่วนหน้าเจ้าไลออนเนอร์ด้วยซ้ำ
คุณโชว์ตาประทับราชันให้เคอรี่ดู
นั่นมันสัญลักษณ์แห่งปฐมกษัตริย์นี่ งั้นพวกท่านบอกว่าเราต้องการดาบจอมราชันใช่ไหม
ใช่แล้ว
ข้าหวังว่าเราจะไม่จำเป็นต้องพึ่งพามันจริงๆหรอกนะแต่ว่า มิโอเคไปตามคิดกัน
ภารกิจสำเร็จได้รับ XP 900 และเงินอีก300 บาท
โอเคครับน่าจะพอหอมปากหอมคอนะครับกับ
Cat Quest 2 ใน part แรกนั่นเอง โอเคครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน
บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับมิว